มาแกะกล่องกันครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ แกะด้านหลังเลย โอ้ห่อเสื้อมาอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ให้กันกระแทก ตัวนี้คือ X-Max นะครับ โอ้ X-Max นะ โอเค โอ้ เสียง โอเค มาต่อกล่องที่สองเลยครับ มีที่อยู่ทั้งสองฝั่งเลย เอาฝั่งนี้แล้วกัน ก็จะไม่ให้เห็นที่อยู่นะครับเผื่อ มีเบอร์ทงเบอร์โทรนะ เขียนว่าอะไร ชุดออก อ๋อ หัวแรงนะครับ โอเค โอเค อ้าว ไม่ให้ตัวนี้มา ไม่ให้ไอ้ปลายมานะครับ ปลายหัวแรงไม่ให้มานะ อ้าว โอ้ มันยาว โอเค โทษที มันยาว มันยาว นี่นะครับ พันใหม่นะครับ หัวแรง ไม่ ตรงนี้เห็นส่งมาให้ทำหลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าจะซื้อให้ซื้อตัว ตัวที่วัตต์มันเต็มนะ มัน มัน มันจะทนนะครับ ตัวเนี้ย ถ้า เดี๋ยวข้อมูลมีเข้าไปดูในช่องได้เลยครับ ช่อง ช่องใหญ่นะครับ